มาถึงเรื่องราวของขยายประเด็นทีนี้ครับ
อือฮึ
เป็นเรื่องราวของ จะว่าโชคดีก็โชคดี จะว่าโชคร้ายก็โชคร้าย รักแท้แพ้หวยครับ
<chuckles>
คือรักกันชอบพอกันเป็นสามีภรรยากัน
แม่ นะ
แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ
อืม
แล้วต่อมาถูกหวยครับ
เป็นเรื่องสิครับแบบนี้
หอบเงินหนีเลยครับ
โอ้โฮ
ทิ้งเมียให้นั่งน้ำตารินอยู่ครับ
นั่นไง
ทางด้านเมียเลยก็เลยมาร้องต่อศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
ขอเรียกร้องความเป็นธรรม คุณชลธิศจะมีอย่างนี้ไหมพอถูกหวยมาแล้วเชิดเงินหนีครับ
อืม
ปล่อยให้เมียอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ครับ จะมีโอกาสเกิดขึ้นไหม
โอ๊ยไม่มี คิดแม้แต่คิดแม้แต่
วันนี้ วันที่1ด้วยนี่วันนี้นี่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แม้แต่คิดก็ผิดแล้วนะครับ
โอ้หมายว่าคือ
<chuckles>
แม้แต่คิดว่าจะหอบเงินนี้ก็ผิดแล้ว
ใช่ครับ
เหรออ๋อ
นะครับ อืม
อ่ะเราไปดูกันนะคุณชลธิศครับ
อ้าวครับ
เรื่องราวของรักแท้แพ้หวยครับ
รักแท้แพ้หวยนะครับแพ้ได้ยังไงนะครับเมเนเจอร์ออนไลน์เขามีรายละเอียดกันนะครับรักแท้แพ้หวยนะครับสาวใหญ่ร้องศูนย์ดำรงธรรมนนทบุรีนะครับไกล่เกลี่ยผัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1หอบเงิน12ล้านหนีหายจ้อยเลยโอ้นะ
นะฮะ
คนเป็นสามีกันพอสมควรนะ สาวใหญ่วัย45 ปีนะครับเดินหน้าร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับทวงสิทธิ์ภรรยาหลังสามีหอบเงินถูกหวย12ล้านนะครับเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไปเลยนะครับทิ้งเงินไว้เพียงจิ๊บจิ๊บ400,000เท่านั้นเองนะครับ
โอ้ให้เมียตั้ง400,000
ตั้ง400,000 ตัวเองได้ 12ล้าน
เป็นค่าสินสอด เป็นค่าสินสอด
ครับ ครับ ในวันนี้เองนะครับ1มิถุนายนเวลา 10 นาฬิกานะครับที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับนางสาวณัฐนันท์หรือว่าแอดนะครับสิริสุขทยานนท์นะครับอายุ45ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 89/234 ถนนสแกงามนะครับแขวง เขาเรียกแสมหรือดำหรือ <laughs> แสมดำนะน่าจะเป็นแสมดำภาษาไทยนี่ยากอยู่นะครับแขวงแสมดำนะครับเขตบางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมด้วย
ต้องอ่านว่าแสมดำครับผม แสมดำ จะเรียกว่าแสมดำเหรอคงไม่ใช่นะคงเป็นแสมดำนั่นแหละครับ
<laughs> แสมดำนะครับเพราะคุ้นๆอยู่นะครับ
ครับ
ครับ พร้อมด้วยทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่ายทวงคืนยุติธรรม ในสังคมนะครับเดินทางเข้ายื่นหนังสือนะครับกับนายธนกรหอมชื่นนะครับผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับเบื้องต้นเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับกรณีนางสาวณัฐนันท์หรือว่าแอดสิริสุขทยานนท์นะครับ ให้ช่วยนะครับให้ช่วยติดตามเงินที่ได้จากการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์63นะครับหมายเลขก็คือ589227นะครับเป็นจำนวนเงิน12ล้านบาทนะครับแล้วถูกสามีก็คือนายวรายุหรือว่าแปะสุขสวัสดิ์นะครับ
อืม
อายุ51ปีนะครับนำเงินไปขึ้นทะเบียนที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก่อนทิ้งเงินจากรางวัลที่ถูกไว้เพียง 400,000 บาทนะครับ
ให้ดูต่างหน้า ก็ยังเยอะอยู่นะให้ตั้ง 400,000นะ
ก็เยอะอยู่นะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกับรางวัลที่1มันก็ห่างกันเยอะ
ถ้าเผื่อคุณชลทิศนี่อาจจะให้เพียงแค่400ครับผมหรืออย่างมากก็ 4,000
<laughs> นะครับผมไม่มีสิทธิ์แล้วครับไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งแตะเงินครับ
<chuckles> อยู่อย่างคนไม่มีสิทธิ์
<laughs> ครับ
งั้นเลยเหรอโอ
<laughs> ไม่ได้นะครับเรื่องเล็กๆนะครับยังไม่ถึงเรื่องใหญ่นะครับ
้ เรื่องเล็กๆนี่คือปล่อยให้เมียจัดการหมดเลยนะ
ต่ำกว่า 20 ล้านผมไม่ต้องตัดสินใจนะครับ
แค่12 ล้านนี่เมียต้องตัดสินใจอยู่แล้วนะเกิน20
ใช่
ล้านค่อยให้คุณชลทิศตัดสินใจแทน
ถ้าเกิน20 ล้านเป็นเรื่องผมนะครับ
โอ้แบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้ว
ชัดเจนเลยนะครับ
ที่ว่าเขาว่าคุณชลทิศก็เมียนี่บ่แม่นที่ฉันเนาะ
โอ้ยบ่เคยย้านครับ
พอตกลงกันเรียบร้อยไปตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วโอ้
ตกลงกันแล้ว ครับมติเป็นเอกฉันท์แล้ว
เอา พี่น้องป้องปายก็ฟังนะฮะเดี๋ยวที่มีข่าวหรือว่าคุณชลทิศกลัวภรรยานี่ไม่ใช่
<laughs>
นะฮะจริงๆแล้วนี่คือภรรยา ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
วงเงินต่ำกว่า20 ล้านนี่จะให้เมียบริหาร
ใช่ครับ
เกิน20 ล้านคุณชลทิศจะบริหารเองแต่ว่าที่ผ่านมาแต่งงานมานี่20 กว่าปีไม่เคยมีวงเงินเกิน1 ล้านเลยที่จะบริหารเนี่ย
<laughs> อย่าว่าแต่ล้านหรือแสนยังแสนสาหัสก็ยังลำบากนะครับ
ครับ
หลังจากที่ทิ้งเงินไว้400,000แล้วนะครับก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
จะใส่ถุงปุ๋ยลา
หนีหน้าตาเฉยเลย
จะใส่ถุงปุ๋ยลาแล้วนะปุ้มปุ้ยนะครับ
<laughs> ครับจนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับโดยในวันนี้นะครับนางสาวณัฐนันท์นี้นะครับพร้อม ด้วยทนายความรณรงค์นะครับได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับเข้ายื่นเรื่องร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อเร่งติดตามนายวรายุนะครับมาไกล่เกลี่ยนะครับกับข้อพิพาทดังกล่าวนะครับซึ่งที่ผ่านมาตนคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าตนอยู่กับสามีฉันอยู่กับสามีนะครับก็คือเป็นภรรยา
ฉันสามีภรรยา
นะครับฉันสามีภรรยานะครับกับนาย
จดทะเบียนไหมล่ะ
นั่นสิครับตัวนี้แหละนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ
เขาไม่ได้จดทะเบียนกันเนี่ย
กับนายวรารุธ นายวรายุมานานกว่า2 ปีนะครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องยื่น ข้อร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีนี้นะครับเพราะว่านายวรายุนำลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับมาขึ้นเงินที่กองสลากซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับทางด้านทนายความนี้นะครับก็บอกว่าที่เดินทางมาที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับเพราะว่านางสาวณัฐนันท์ไม่ต้องการให้เป็นคดีความนะครับจึงให้ทางศูนย์ดำรงธรรมไกล่เกลี่ยนะครับ
ครับ
และจากนั้นอีก15วันนะครับศูนย์ดำรงธรรมจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยนะครับโดยเคสนี้นะครับจะมีอัยการเข้ามาร่วมไกล่เกลี่ยด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่เฉพาะเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมเท่านั้นนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ถ้าหากนางสาว ณัฐนันท์นี้นะครับยื่นที่จะดำเนินคดีนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการ เรื่องยักยอกทรัพย์นะครับเพราะว่าเงินที่ใช้ไปในการซื้อลอตเตอรี่นะครับเป็นของฝ่ายหญิง อีกอย่างนะครับทั้งคู่อยู่กินกันมากว่า2ปีแล้วนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่สินสมรสนะครับแต่มันคือกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับที่สามี ภรรยาหาร่วมกันนะครับจะบังเบียดเอาไว้แต่ผู้เดียวมันจะไม่ถูกกฎหมายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า
อืม
ถึงขั้นตอนนั้นนะครับมันก็คงคุยกันลำบากนะครับจึงอยากให้ทางศูนย์ดำรงธรรมช่วยไกล่เกลี่ยนะครับและให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
คืออาจจะเป็นเงินของภรรยาแต่ว่าคนซื้อนี่คือสามีเป็นคนซื้อ
ไปซื้อ <chuckles> สามี ครับ
พอถูกมานี่ปรากฏว่าสามี ไม่ยอมแบ่งเงินให้นะฮะ
แบ่งให้อยู่แต่น้อย
ให้เพียงแค่ 400,000 เงินตั้ง 12 ล้านนะครับถ้าเผื่อแบ่งคน
400,000 ครับมีน้ำใจตั้ง400,000นะ
ละ6 ล้านก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะอันนี้ให้เพียงแค่400,000นะครับ
วันนี้ ครับถ้าคนละครึ่งนี่เมียคงไม่ลำบากแล้วครับ
โอ้ ครับ พอทั้งเมียเองก็ห่วยเงิน6
ไง
ล้านเนี่ยเอาหาผัวใหม่กับบริญญาได้ป่ะท่าน <laughs> แต่ว่า400,000จะไปตั้ง 12 ล้านเนี่ย้โอ้ยบ่คือแล้วท่านผู้หนึ่งได้เมียใหม่
โอ ย มันบ่เกินกัน <chuckles> ได้เงินได้เมียใหม่
<laughs> ผัวใหม่สิ เธอแบ่งผู้ละ6 ล้านสิบ่หิจะค้ำได้ป่ะท่าน
อือหือ
โอ
ก็เป็นหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรม
้ ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
เสียสกุลรุนชาตินะผู้ชายแบบนี้เนี่ย
เนาะ
เป็นเราเป็นผู้ชายนี่ทำไม่ได้นะอยู่กินมาตั้ง2
ไม่น่า โอ้โห
ปีนะฮะแล้วพอได้เงินมานี้ทิ้งผู้หญิงเห็นเงินดีกว่าเมียได้ยังไงนะฮะ
ครับ ความเห็นแก่ตัวออกทันที
ผมนี่โอ้ยอย่าว่าแต่12 ล้านเด้
อืม
200 ล้านผมก็โอ้ยยกให้เมียเบิดเด้ผม
นั่นโอ้ย
บ่ว่าแต่ 200 ล้านนะ300 ล้านยังให้เบิดเดี๋ยวนี้
ครับ หลักสูตรเดียวกันแน่เนี่ยพวกญาติเมีย
เพราะว่าหยังโอกาสมันบ่มีอยู่แล้วจะได้200 ล้านครับผม <laughs> บ่พ้นคือซื้อได้นี่
<laughs> ที่พูดมาก็อย่างนี้แหละครับ <chuckles> เป้าหมายก็ตรงนี้แหละ <chuckles>
<laughs> ครับ ทีนี้แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่เป็นเมียนะครับแล้วต้องการจะให้สามีนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายแนะนำให้ไปเปลี่ยนยางที่ถาวรยางยนต์นะ เพราะว่าถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นี่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตและก็จำหน่าย ทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ ทั้งออนรถออฟโรดนะครับยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับเรียกว่าภายใต้จุโลกฟ้านี้ครับจำหน่ายหมดทุกยี่ห้อเลยครับ และไม่พอนะครับเขายังเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยทั้งรมดำไม่รมดำนะครับสปอร์ตไม่สปอร์ตมีหมดครบถ้วนครับ แล้วก็รวมถึงตัวยางรถยนต์นี่ซื้อในราคาเงินสดนะแต่ว่าผ่อนได้นานถึง10 เดือนครับท่านไปได้เลยนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำแวะเวียนไปนะครับใช้บริการได้ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าโดยเฉพาะคุณกัญญาก็ย้ำมานะครับจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งนะครับเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ
ครับ น้ำเหลืองตาต้นโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับเมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลม น้ำเหลืองตาต้นโพนี้ช่วยคุณได้นะครับเหยาะใส่มือใส่ผ้าเช็ดหน้าทาขมับและจมูกแล้วคุณจะโล่งทันทีนะครับหรือจะซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ดีทีเดียวนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านลุงทวี5แยกวารินหรือโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราได้นะครับ090-370-1013 แล้วก็081-790-8442 ครับ
ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่ 10 นาที จะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบ ลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้า อัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้นะครับ ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้าน นี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ